จ้า อันนี้ประเพณีนะคะ
พญาพันธุ์แม่ใหญ่บุญ
หาข้าวให้พ่อให้แม่กินเด้อจ้าเด้อ
ทุกคนทุกคนเลยเด้อ ค่ะ มาเด้อพญาหัว
พ่อพันธุ์ไสยสิทธิ์ แม่บุญไสยสิทธิ์ นายอุดรไสยสิทธิ์ นายบุญจันทร์ไสยสิทธิ์ ลุงบัวเมียกลาง ญาติพี่น้องสุผู้สุคน ปู่ย่าตายาย ให้มาเอา มาเอาเด้อ มาเอา อย่าอึดอย่าอยาก มาเบิดสุคนนั่นล่ะ อย่าสิไปฮ้องไปไห้อยู่นำเคียงหัวเคียงหยัง ปีละเทื่อลูกหลานหามาให้กินแล้วก็อย่าไปรีรอหม่องใดก็ได้ ให้อย่าอึดอย่าอยาก
มา
ญาติพี่น้องมาสู่คนเด้อ ผู้ล่วงลับไปแล้วก็ได้ มาเอาไปอยู่ไปกินซะบัดทีนี้ อย่าอึดอย่าอยาก
มาแล้ว
อย่าอึดอย่าอยากเด้อพี่น้องเด้อนะคะ นี่ค่ะ ประเพณีนะคะ คือหาข้าวบุญข้าวสากค่ะ โดนๆ เทื่อนึงค่ะ ปีละเทื่อก็ว่าได้นะคะ เขาเพิ่นยังว่าฤดูกาลมาถึงแล้ว เดือน 10 เพ็ญบุญข้าวสากพี่น้องเอ้ยนะคะเนาะ มาพี่น้องมา หลานพี่น้องสู่ผู้สู่คน ปู่ย่าตายายผู้ล่วงลับไปแล้วก็ให้มาเอาไปอยู่ไปกิน อย่าอึดอย่าอยากเด้อนะคะเนาะ พ่อแม่พี่น้องอยู่ไสก็มาเอานะคะ นี่ค่ะ
เด้อ มาอยู่มากินก็ได้ เอาเพิ่น
ถ่ายทาง กินกันหลาย อย่าอึดอย่าอยาก ข้าวนั่นน่ะ อย่าอึดอย่าอยากเด้อ มาเอาไปอยู่ไปกิน อย่าอึดอย่าอยาก พ่อใหญ่พันธุ์ไสยสิทธิ์ แม่ใหญ่บุญไสยสิทธิ์ นายอุดรไสยสิทธิ์ นายหนูจันทร์ไสยสิทธิ์ ไอ้นายบัวเมฆกลาง อันสมบัติไสยสิทธิ์ หลานน้อยก็มาเด้อ อีหล่าอยู่ไสก็มาเด้อ ญาติพี่น้องสู่ผู้สู่คน ปู่ย่าตายาย นางจอยก็มากินเด้อล่ะเด้อ มาเอานำพี่นำน้องเจ้าของ ปู่ดมย่าปัดก็มา พ่อใหญ่หัวก็มา พี่น้องสู่ผู้สู่คนมาเอานะคะ อย่าอึดอย่าอยากเด้อ อย่าอึดอย่าอยาก ให้ได้กินได้อิ่มสู่ผู้สู่คน ลูกเต้าหามาให้ปีละเทื่อค่ะ
เต็มบาตร